คุณเคยดูเรื่องบางระจันไหมคุณรู้ไหมทำไมบางระจันถึงแตกอะบางระจันอะที่แตกก็เพราะว่าอาวุธในการรบที่ใช้ทำสงครามอะมันไม่พร้อมทางบางระจันอะเดินทางไปขออาวุธจากกรุงศรีมาเพื่อสู้รบกับพม่าใช่ไหมตอนนั้นมันก็ไม่ทันแล้วแล้วประเด็นก็คือชาวบ้านบางระจันอะขึ้นชื่อเรื่องการต่อสู้อะไรมากแบบ โดนพม่าบุกมากี่ทีกี่ทีกี่ทีก็ไม่แตกสักทีเพราะ
อืม
การต่อสู้ที่เหนือกว่าทางด้านพม่าคงคิดว่าตัวเองสามารถสู้รบชนะทุกรอบเรื่องนี้มันก็เปรียบได้เหมือนกับคนเราอะทุกคนมีเกราะป้องกันของตัวเองอยู่แล้วแหละตามแบบฉบับของตัวเองอะแต่เขาไม่เคยคิดว่าเกราะอันนั้นอะมันแข็งแรงพอที่จะคุ้มครองเรามากน้อยแค่ไหนก็เหมือนกับเรามีประกันอะ
มีแล้วบางคนมีแล้ว
แต่ว่าที่เขามีแล้วคือเขามีเพียงพอกับช่วยป้องกันเขาหรือยัง
เขามีพอหรือแค่พอมี
ใช่ ส่วนใหญ่คนเราในทุกวันนี้ใช้ชีวิตด้วยความประมาทเลยไม่คิดถึงเรื่องอนาคตเพราะว่าที่บางคนถูกปลูกฝังมาให้ใช้ชีวิต แบบสบายแล้วไม่ได้คิดถึงอนาคตอะไรมากเกินไปอะที่ผมพูดนี่มันก็เปรียบได้เหมือนบางระจันอะมาคิดตอนหลังมาคิดที่จะขออาวุธเขาอะไรในวันที่สายไปแล้วไม่ทันแล้วเข้าใจไหม
อืมอืม อ่าพวกพม่านี่ก็คือเหมือนกับ
เหมือนกับโรคร้ายที่จะเข้ามาโจมตีเรา
โลกร้าย
ถ้าเกิดถ้าเกิดสมมุติว่าวันนั้นอะ บางระจันอะมีอาวุธพร้อมรบมีกำแพงสี่ด้านก็จริงนะแต่ที่แตกอะเพราะว่าอาวุธไม่พร้อม
อืม
มันก็สามารถโดนทำลายได้แต่ถ้าเกิดวันนั้นมีกำแพงสี่ด้านแล้ว
อืม
แล้วมีอาวุธที่พร้อมรบ
อืม
ทั้งที่ตัวคนก็มีศักยภาพพอที่จะสู้รบชนะในทุกๆครั้ง
อ่าอืม
แล้วอาวุธพร้อม คุณคิดว่าวันนั้นจะชนะไหมจะเสียบ้านเมืองไหมไม่เสีย
ไม่เสีย
ก็เหมือนคนเราอะต่อให้โรคร้ายถาโถมกระหน่ำเข้ามาถ้าเกิดเรา
มีประกัน
เราก็สามารถป้องกันโรคร้ายได้สบายถึงเราเป็นเราก็ได้รับการรักษาได้อะไรมีความคุ้มครองอะไรตรงนี้ไม่ต้องไม่เหนื่อย
ก็จริงนะ